คุณผู้ชมคะปัญหาภัยแล้งนะคะทำให้ต้นทุนทางการเกษตรเพิ่มสูงขึ้น แน่นอนว่าต้องส่งผลกระทบต่อเกษตรกรนะคะ บรรดาเหล่าเกษตรกรเขาเลยมีการรวมตัวกันค่ะ โดยการนำแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้นะคะทำการเกษตรแบบผสมผสานทำให้อยู่แบบพอเพียงแล้วก็พึ่งพาตนเองได้ ผู้สื่อข่าวมีรายงานค่ะ
ผลกระทบจากการทำการเกษตรทั้งโรคแมลงระบาด ภาวะภัยแล้งคุกคาม ขาดแคลนแหล่งน้ำทำการเกษตร ผลผลิตล้นตลาดจนราคาตกต่ำ ต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้น เกษตรกรที่หมู่ 9 บ้านหนองจิกสี ตำบลแหลมรัง อำเภอบึงนาราง จังหวัดพิจิตร ซึ่งมีอาชีพหลักคือการทำนา แบกรับภาระไม่ไหว หันมารวมกลุ่มน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นต้นแบบในการทำการเกษตร อาทิเรื่องการทำไร่นาสวนผสมโดยปรับใช้ควบคู่กับเกษตรอินทรีย์และภูมิปัญญาชาวบ้าน
สืบเนื่องจากหมู่บ้านนี้อาชีพหลักเลยก็คือทำนาทำไร่ เพราะฉะนั้นรอเงินจากอาชีพหลักอย่างเดียวเนี่ยไม่สามารถที่จะ มีเงินใช้จ่ายในครัวเรือนได้ ก็เลยมาส่งเสริมให้ทุกคนปลูกพืชผักเศรษฐกิจ ชาวบ้านก็หันมาปลูกมะเขือยาวมะระจีนบวบแตงกวาแตงร้านอะไรต่างๆ ซึ่งผักเนี่ยจะมีรายได้ได้ไว
เป็นเวลากว่า 5 ปีที่หัวหน้าชุมชนและเกษตรกรลูกบ้านแห่งนี้ ร่วมส่งเสริมการทำการเกษตรแบบผสมผสาน จนประสบความสำเร็จเป็นหมู่บ้านต้นแบบ เกษตรกรสามารถพึ่งพาตนเองได้ อย่างเช่นนางทองใบสุริยะ หนึ่งในเกษตรกรลูกบ้านที่หันมาทำการเกษตรแบบผสมผสาน ลดการใช้สารเคมี และการปลูกพืชเชิงเดี่ยว จากที่ทำนาเพียงอย่างเดียว ได้ปรับพื้นที่เดิมของตนเอง จัดสรรให้เป็นพื้นที่ทำนาข้าว ปลูกพืชสวน พืชไร่ และขุดแหล่งน้ำโดยเฉพาะการปลูกมะเขือยาว พืชอายุสั้นใช้น้ำน้อย มีผลผลิตออกจำหน่ายตลอดทั้งปี ทำให้สร้างรายได้ปีละกว่า 400,000 บาท
หลังจากที่ว่าแต่ก่อนคือแย่คือแบบต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาซื้อกับข้าวกับปลาค่าน้ำค่าไฟเดี๋ยวนี้ไม่ต้อง เดี๋ยวนี้ก็ได้ผัก ถึงเดือนก็ได้มะเขือ
ปัจจุบันหมู่บ้านหนองจิกสี ตำบลแหลมรัง อำเภอเมืองพิจิตร ถือได้ว่าเป็นแหล่งเพาะปลูกพืชผักสวนครัว ที่ปลอดสารเคมีและปลอดสารพิษตกค้างแหล่งใหญ่ ผลผลิตมีคุณภาพ ราคาสูง ผลผลิตจึงเป็นที่ต้องการของตลาด ทำให้เกษตรกรที่หมู่บ้านนี้ สามารถลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ให้แต่ละครัวเรือน อยู่ได้อย่างพอเพียง อีกทั้งหมู่บ้านต้นแบบแห่งนี้ เป็นหมู่บ้านเปิดให้กับกลุ่มเกษตรกรประชาชนที่สนใจ ได้มาศึกษาดูงานจากทั่วประเทศศูนย์ข่าวจังหวัดพิษณุโลกรายงาน